สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องเกมเหมือนเดิมเลยนะคะ ที่บริษัทกิจรุ่งโรจน์ธุรกิจจำกัดนั่นเองนะคะ วันนี้จะนำเสนอนะคะเป็นรีโวตอนเดียวนะคะสองแบบการใช้งานนะคะสองสไตล์แล้วก็สารพัดประโยชน์มากๆนะคะคันแรกของเราเป็นรีโวคอกนะคะ ส่วนอีกหนึ่งคันของเราเป็นรีโวตู้ทึบนะคะสองคันนี้นะคะ แน่นอนสลับสับเปลี่ยนกันได้ ใส่คอกไปใส่ตู้ทึบก็ได้ ใส่ตู้ทึบคือมาใส่คอกก็ได้ เห็นไหมนะคะว่าหลากหลายการประโยชน์ใช้งานจริงๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพาไปชมคันแรกของเราวันนี้กันเลยดีกว่า น้องแก้มจะเสนอนะคะ คันแรกของเราวันนี้เป็นรีโวนะคะ ตอนเดียวใส่คอกพร้อมบรรทุกแบบนี้นะคะ มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็อุปกรณ์เสริมนะคะ เพิ่มเติมสุดพิเศษเลยนะคะสำหรับรีโวตอนเดียว คันนี้นะคะมาพร้อมกับ พร้อมกับคอกสูงนะคะ บรรทุกนะ แล้วก็มาพร้อมกับเพลาลอยนะคะแหนบโช้คนะคะ พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะเดี๋ยวให้ชมทางด้านข้างนะคะสำหรับรีโวคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ส่งเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเนาะ ใครสนใจยังไงก็สามารถนะคะคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เรามีทีมงานคอยตอบแล้วก็คอยให้รายละเอียดนะคะ คุณลูกค้าทุกๆท่านนะจ๊ะ คันนี้นะคะเดี๋ยวพาไปชมรอบคันกันดีกว่านะคะสำหรับทางด้านหน้าเป็นกระจังหน้าแบบพลาสติกนะคะ ตาไฟดวงใหญ่แล้วก็มาพร้อมกับ สัญญาณไฟเลี้ยวไฟสูงนะคะ ซึ่งถัดทางด้านล่างลงมาเนี่ยนะคะ จะเป็นตะแกรงนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ชั้นแบบนี้เลยนะคะ สี่ ชั้นถึง ห้า ชั้นนะคะ พร้อมใช้งานสุดๆ แล้วก็คันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะ นี่จะไม่มีไฟตัดหมอกเนาะ แล้วก็ทางด้านข้างนะคะ ฟิล์มโดยรวมนะคะ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ มือเปิดเป็นสีดำนะ พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะ แล้วก็คอกเนี่ยเป็นคอกใหม่ด้วยนะคะ คุณผู้ชม คันนี้ใหม่ๆสดๆจริงๆเลยนะคะ ยื่นมาทางด้านหลังคาด้วยแบบนี้นะคะ แล้วก็คอกเนี่ยนะคะ ใหม่เลยจะให้ชมนะคะคันนี้แบบว่าใหม่จริงๆนะ ถ้าเกิดว่าใครอยากชมรูปหรือว่ามาชมของจริงเนี่ยก็สามารถเข้ามาชมได้ที่สาขาของเราเลยนะคะ แล้วก็ส่วนล้อบรรทุกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาชมพาไปชมกันนะคะ คันนี้เป็นล้อกระทะบรรทุกคู่หลังนะคะ นี่เลยรับประกันว่ารองรับน้ำหนักได้ดี แล้วก็บรรทุกได้เยอะได้หลายตันด้วยนะคะคัสซีนะคะก็จะให้ชมกันแบบนี้นะ นี่ใหม่ๆนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีผุไม่มีสนิมแล้วก็เราไม่ใช่รถสลับสับเปลี่ยนด้วยนะคะ เป็นรถเดิมๆจากศูนย์นะคะแหนบนี่เสริมหลายชั้นมากๆนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวน้องเกมจะพาชมทางด้านหลังเพิ่มเติมอีกแล้วกันนะคะ มาดูทางด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับทางด้านท้ายรีโวตอนเดียวคันนี้นะคะ มาพร้อมกับราวจับนะคะ แล้วก็ที่ร้อยเชือกแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นล็อกสองชั้นเลย อันนี้จะเป็นมาจากแบบลูกกรงนะคะ ขอบนี่เห็นได้ชัดนะคะ ใหม่มากๆ อันนี้ยังใหม่มากๆนะคะนี่ซูมให้ดูเลยนะคะกล้าซูมทุกจุด แล้วก็ตรงนี้จะเป็นล็อกกระบะนะคะ เหมือนว่าเป็นล็อกสองชั้นเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับข้อคันนี้คันนี้ก็จะมีแบบว่าเป็นที่จับเนาะแล้วก็จะมีเป็นเหล็กค้ำให้หนึ่งเส้นนะคะ ก็คือเหล็กค้ำทางด้านบนตรงนี้ นะคะ นี่เลย อ่าแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทางด้านท้ายเนี่ย นะคะ ให้ชมกันคันนี้จะไม่มีกันชนท้ายนะคะ จะมาแบบว่าเดิมๆแบบนี้เลยสำหรับตาไฟมาพร้อมกับ Hilux Revo นะคะ อย่าลืมนะคะคุณผู้ชมคันนี้ส่งอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้น ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน พร้อมขนาดนี้ต้องรีบแล้วนะคะ ช้าไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวจะพาชมทางด้านล่างเพิ่มเติมแล้วกันนะคะสำหรับทางด้านล่างน้องเกมก็ส่งให้ส่องให้ดูเท่านี้นะคะ เบื้องต้นเนาะคันนี้ก็จะมาพร้อมกับเพลาลอยนะคะ โช้คเสริมแล้วก็แหนบเสริมนะคะ หลายชั้นมากๆนะ นี่ให้ชมเลย อ่า นี่เนี่ยจะเห็นชัดนิดหนึ่งนะคะสำหรับทางด้านช่วงล่างนะคะ พร้อมยางอะไหล่บล็อกแม่แรงนะคะ แล้วก็อุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมนะคะสำหรับฉุกเฉินภายในรถนะ นี่ นี่นะคะ ล้อกระทะบรรทุกคู่หน้า เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูมุมมุมนี้ด้วยนะ นี่นะคะคอกใหม่ๆเลยนะสำหรับ Revo ของเรานะคะ สุดพิเศษสุดอลังการนะคะคุณลูกค้า เรามาชมต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องนะคะ Revo ของเราคันนี้เนาะคุณลูกค้ามาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ตัวช่วยกระจายแรงเบรกที่มีประสิทธิภาพมากๆนะคะ แล้วก็ดีสุดๆเลย อันนี้นะคะจะให้ชมว่าเป็นห้องเครื่องเดิมๆนะคะโฉมเดิมๆทั้งหมดเลยนะคะ รอบคันไม่ว่าจะเป็นทางด้านคานหน้านะคะ ฝากระโปรงเราไม่มีการสลับสับเปลี่ยนหรือว่าเป็นรถชนหนักรถจมน้ำอย่างแน่นอน วัสดุอุปกรณ์นะคะ เราดูแลแล้วก็รักษาทำความสะอาดเป็นอย่างดีมากๆ เอาเป็นว่าใครสนใจเนี่ยนะคะ สามารถเข้ามาชมเข้ามาทดลองขับกันได้นะคะ คุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับทางเซลล์ทางทีมงานได้เลยนะคะ นี่สำหรับทางด้านภายในนะคะ โดยรวมจะเป็นสีดำแล้วก็การปรับกระจกจะปจะปรับด้วยระบบไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างกระจกหน้าต่างนะคะ ด้วยระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ กุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะ พวงมาลัยมาพร้อมกับแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ นี่ แล้วก็ทางด้านฟังก์ชันเครื่องเสียงนะคะ เชื่อมได้นะ วิทยุนะคะ เปิดได้ เอ็ม พี สาม ซี ดี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ยู เอส บี นะคะ เสียบเชื่อมต่อได้ คันนี้ อ่ะ อันนี้นะคะ เชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะคะ ก็สแกนหาจากโทรศัพท์ได้เลยนะคะ นี่ แล้วก็ส่วนทางด้านแอร์นะ ปรับได้นะคะ ตามความต้องการเลยนะคะ แบบ manual ความแรงความเย็นหรือว่าการระบายของช่องแอร์นะคะ จะปรับทางด้านหน้าหรือว่าด้านเท้าก็ได้นะคะ มีช่องทางต่างๆให้เลือกนะ นี่ แล้วก็คันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดา ห้า เกียร์นะสำหรับ Revo อันนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะสำหรับทางด้านเบาะนะคะ เป็นเบาะหนังดูแลง่ายทำความสะอาดง่าย แล้วก็ปรับสรีระได้ด้วยนะคะสำสำหรับทางด้านฝั่งคนขับเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่ Revo นะคะเหมือนแบบเดิมๆนะก็จะเป็นแบบว่าเบาะเดียวนะคะ รวดเลยนะคะ ปรับไม่ได้กระเถิบขึ้นหน้าหรือว่าถอยหลังก็ไม่ได้นะคะ แต่เนี้ยปรับได้นะคะตามสรีระเลย แล้วก็ทางด้านการใช้งานเลขไมล์ของเรานะคะ ให้ชมนิดนึงว่าคันนี้เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ เจ็ เจ็ดหมื่นสี่พัน สองร้อยเก้าสิบเก้า กิโลเมตรเท่านั้น อันนี้เป็นไมล์เดิมนะคะ ไม่ได้แกะไม่ได้สลับปรับเปลี่ยนหรือว่าไม่ได้กออะไรแต่อย่างใดเลยจริงๆนะคะ การันตีสุดๆนะคะเอาเป็นว่าใครสนใจรถคอกของเราคันนี้นะคะ Revo สองจุดสี่ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ สนใจเข้ามาชมได้เลยนะคะ พร้อมคอกใหม่ๆ Revo แบบนี้นะคะ เรามีทั้ง D-MAX Vigo นะคะ แล้วก็ Revo พร้อมคอกแบบนี้นะคะ อยากได้แบบไหนสไตล์ไหนก็เข้ามาชมกันได้นะคะ ส่วนอีกหนึ่งคันของเราวันนี้เลยนะคะ ที่น้องเกมพามารีวิวนะคะ เดิมๆนะคะ แล้วก็พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะสำหรับ Revo ตอนเดียวตู้ทึบนะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว J นะรถปี สองพันสิบห้า ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ส่งเดือนละ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หกพันเจ็ดร้อย กว่าบาท ส่งสบายๆราคาเบาๆ มาพร้อมล้อกระทะบรรทุกนะคะ ทั้งสี่ล้อเลย แล้วก็โครงสร้างเดิมๆทั้งหมดนะคะ ทางด้านหน้าโฉมหน้านะคะ เหมือนเดิมเลย เหมือนกับอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับ Revo ตอนเดียว สองจุดสี่ ของเรานะคะ แต่คันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ พร้อมใช้งานตู้แจ้งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมใช้งานสุดๆ เราพาไปชมรอบคันกันดีกว่านะคะ ทางด้านฝาถังน้ำมันก็อยู่ทางด้านซ้ายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยจะเป็นตู้ทึบแบบว่า เปิดปิดง่ายนะคะ ตรงนี้ เราสามารถเปิดได้โดยที่กดตรงนี้แล้วก็มือดึง มีมือดึงให้แบบว่ากระชับนะคะ จับง่าย เราไม่ต้องแบบว่า เออเหมือนแบบเปิดให้ยุ่งยากนะคะ อันนี้ก็อำนวยความสะดวกให้ดีมากนะ คันนี้จะมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ นี่ถอยหลังได้แบบว่าสบายนิดนึงก็คือไม่ต้องเอ่อคอยเหมือนอะไรนะชะโงกดูอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่ากล้องหลังเนี่ยจะสามารถดูได้ว่ามีอะไรอยู่ด้านหลังไหมนะคะ ส่วนทางด้านข้างก็มีกระจกมองข้างเห็นได้ชัดเจนนะคะ ตู้ทึบคันนี้นะคะ มีสัญญาณไฟนะคะ ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะ ไฟเบรกไฟเลี้ยวนะคะ ทางด้านล่างก็เช่นกันนะคะ ไฟเบรกไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอย มีที่เหยียบขึ้นลงนะคะ สะดวกสะดวกสบายอำนวยความสะดวกมากๆนะคะ ตู้ เดี๋ยวน้องเกมเปิดตู้ให้ชมนะคะ ตู้ภายในนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย นี่ตู้ทึบมากๆ สะดวกสำหรับใครที่ต้องการรถไปส่งพัสดุนะคะ โดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ก็คันนี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าใครที่เอ่อแบบว่า ส่งขนส่งนะคะ ของฟิตของแช่เย็นของทะเลที่ต้องเก็บความเย็นนะคะ ก็แนะนำคันนี้ได้เช่นกัน หรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากได้รถไปขายของขายเสื้อผ้า เครื่องสำอาง gift shop อะไรต่างๆ ที่ไม่อยากให้เปียกฝนหรือว่าโดนแดดนะคะ คันนี้ก็แนะนำ เช่นกันนะคะ ดีเยี่ยมมากๆเลยสำหรับฟังก์ชันการใช้งานทั้งคันนี้แล้วก็อีกหนึ่งคันของเรานะ เอาเป็นว่าพร้อมจะใช้งานสุดๆเลยสองคันวันนี้นะคะ ให้ชมกันในมุมมองนี้แล้วกันนะสำหรับ Revo ตอนเดียว สองจุดสี่ ตัว J รถปี สองพันสิบห้า นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ส่งเดือนละ หกพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ นี่ยืดระยะยาวสูงสุดได้ แปดสิบสี่ งวดนะคะ แล้วก็ทางด้านห้องเครื่องของเรานะคะ นี่ดูแลรักษาทำความสะอาดเป็นอย่างดี โครงสร้างเดิมทั้งหมด มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ตัวช่วยกระจายแรงเบรกที่มีประสิทธิภาพแล้วก็ดีเยี่ยมมากๆ วัสดุอุปกรณ์แน่นอนเลยอย่างที่น้องเกมบอกนะคะ ดูแลรักษาทำความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านวัสดุต่างๆ พลาสติกนะคะ อลูมิเนียมหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะคะ ดูแลเป็นอย่างดีมากๆ คันนี้จะโครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านคานหน้านะคะ ห้องเครื่องหรือว่าจะเป็นส่วนอื่นๆนะคะ เดิมๆทั้งคัน ไม่ใช่รถชนหนักแล้วก็ไม่ใช่รถจมน้ำด้วยนะ เดี๋ยวน้องเกมจะพาไปชมภายในกันต่อนะคะสำหรับทางด้านภายในคันนี้ก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ โดยรวมนะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสีดำเช่นกันนะ ปรับได้นะคะ ตามสรีระเลยนะ ฝั่งคนขับนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ แล้วก็ทางด้านคอนโซลเนี่ย เล่นได้ทุกโหมดทุกฟังก์ชันเช่นกัน เสียงเตือนแบบนี้ก็คือเสียงเตือน เหมือนแจ้งเตือนเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเราเปิดประตูคาไว้นะคะ โดยกล้องก็จะสามารถมองได้นะคะสำหรับกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อันนี้ก็เชื่อมบลูทูธได้เช่นกันนะคะสำหรับทางด้านเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็สำหรับทางด้านกล้องหน้ารถนะคะ นี่มากับตัวรถเลยนะคะ พร้อมกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เห็นได้ชัดว่ากล้องหน้าจะอยู่ทางด้านกรอบใหญ่ กล้องหลังนะคะ จะอยู่กรอบเล็กนะคะ เป็นสีฟ้าแบบนั้นเลยนะ เอาเป็นว่านะคะ พร้อมใช้งานแล้วกันนะคะ แล้วก็สำหรับฟังก์ชันหน้าปัดรถก็จะลักษณะเหมือนกันกับคันนู้นเลยนะคะ นี่ให้ชม เอาเป็นว่าสนใจนะคะ คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ หรือว่าสนใจกำลังหารุ่นไหนอยู่ก็ถามกันได้เลยนะ เป็นเอาเป็นว่านะคะ เรามีทีมงานคอยให้รายละเอียดนะคะ คุณลูกค้าทุกๆท่านอย่างแน่นอนนะคะสำหรับสองคันวันนี้นะคะน้องเกดก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะ ใครที่สนใจ แล้วก็โปรโมชั่นเดือนกันยายนนี้นะคะ กับโปรช่วยผ่อนแปดเดือนนะคะ โปรช่วยผ่อนแปดเดือน ออกรถกับเราวันนี้นะคะ ช่วยผ่อนไปยันปีหน้าเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ นี้นะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับ Revo ตอนเดียวนะคะ สองจุดสี่ ตัว J นะคะ คันสีเหลืองของเราเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะคะ แล้วก็สำหรับสีขาวเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ เป็นเครื่อง สองจุดสี่ เช่นกัน เอาเป็นว่าหลากหลายประโยชน์การใช้งานนะคะ สนใจรุ่นไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้นะสำหรับรีวิวครั้งนี้นะคะ น้องเกมก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะ โอกาสหน้ารอชมว่าจะมีรถสวยๆนะคะ คลิปสวยๆค่ะสวยอะไรมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ